โครงงานน้ำแข็งแสนอร่อย
สวัสดีครับ เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับ ฤดูของประเทศไทย ฤดูของประเทศไทยมีสามฤดู ฤดูร้อน ฤดูฝน แล้วก็ ฤดูหนาว ฤดูร้อนเราร้อนมาก เราเลยต้องรับประทานของเย็น ถึงเราเลยเลือกโครงงานน้ำแข็งครับ ขอบคุณครับ
เด็กๆเลือกหัวข้อโครงงาน
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงไอรดาดารกาย อยู่อนุบาลสาม อยู่กลุ่มเรียนออนไซต์ พวกเราเลือกโครงงานน้ำแข็งแสนอร่อย เชิญรับชมได้แล้วค่ะ น้ำแข็งทำจากอะไรคะ ทำไมน้ำแข็งถึงละลายครับ
น้ำแข็งละลายในน้ำชนิดใดได้เร็วกว่ากัน
น้ำแข็งมีประโยชน์อย่างไรครับ
ระยะที่สอง พัฒนาโครงงาน เด็กๆได้ไปสืบค้นเกี่ยวกับน้ำแข็ง น้ำแข็งตามธรรมชาติและน้ำแข็งที่มนุษย์สร้างขึ้น น้ำแข็งธรรมชาติเกิดจากอากาศเย็น เช่น หิมะและน้ำค้าง เด็กเล่าประสบการณ์เดิมเกี่ยวกับน้ำแข็ง
น้ำแข็งมีทั้งก้อนเล็กมีทั้งก้อนใหญ่ครับ ผมชอบกินไอติมครับ หนูชอบ เอาน้ำส้มมาทำน้ำแข็งค่ะ
ขั้นตอนการทำน้ำแข็ง
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายปิยวัฒน์ใจบุญครับ ผมเลขที่ ยี่สิบเอ็ด ครับ วันนี้ผมจะมาทำน้ำแข็งครับ อุปกรณ์มี น้ำแดงกับน้ำเปล่า ผสมให้เข้ากัน เทใส่ไว้ในอุปกรณ์ แช่ในช่องฟรีซ สองถึงสาม ชั่วโมง เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามันเป็นน้ำแข็งไหม นี่ครับน้ำแข็งของผม สวัสดีครับ น้ำแข็งมีหลายชนิด เป็นลูกก้อนใหญ่ เป็นลูกดาว เป็นลูกก้อนเล็ก แล้วก็เป็นลูกสี่เหลี่ยมค่ะ แล้วก็ขึ้นอยู่กับที่เราทำนะคะ เป็นรูปร่างดาว แล้วก็ถ้วยค่ะ
ทำไมน้ำแข็งถึงละลาย
จากที่น้ำจากที่น้ำแข็งมันเป็นก้อนๆกลายเป็นน้ำแล้วครับ
เด็กๆเปรียบเทียบอุณหภูมิน้ำแข็งและอุณหภูมิของห้อง
อุณหภูมิลบแค่สิบองศาครับ
อุณหภูมิของน้ำแข็งจะต่ำกว่าอุณหภูมิของห้อง ทำให้น้ำแข็งละลายเมื่ออยู่ในห้อง
น้ำแข็งละลายแล้วครับ เพราะอุณหภูมิข้างนอกสูงขึ้นครับ จึงทำให้น้ำแข็งละลายครับ
น้ำแข็งละลายในน้ำชนิดใดได้เร็วกว่ากัน
น้ำแข็งละลายในน้ำชนิดใดได้เร็วกว่ากัน
เลือกน้ำมาทำการทดลอง น้ำเปล่า น้ำแดง น้ำส้ม น้ำสไปรท์ เด็กร่วมกันตั้งสมมติฐาน น้ำแข็งจะละลายได้เร็วในน้ำสไปรท์ เมื่อเปิดขวดจะมีฟองก๊าซพุ่งออกมา ตัวแปรต้น น้ำเปล่า น้ำแดง น้ำส้ม น้ำสไปรท์ ตัวควบคุม จำนวนก้อนน้ำแข็ง ภาชนะที่ใส่ ขั้นตอนการทดลอง เด็กๆเตรียมอุปกรณ์
ใช้น้ำเปล่าทดลองครับ ใช้น้ำแดงทดลองค่ะ ใช้น้ำส้มทดลองครับ ใช้น้ำสไปร์ทดลองครับ
ขั้นสรุปผลการทดลอง
จากผลการทดลองน้ำน้ำแข็งละลายในน้ำส้มได้เร็วกว่า เพราะว่ามันมีกรดหรือรสชาติเปรี้ยวมากครับ
เรามาทำการทดลองระหว่างน้ำส้มกับน้ำมะนาว กับน้ำแข็ง อันไหน จะละลายเร็วที่สุดครับ
วันนี้จะมาทดลองเปรียบเทียบน้ำน้ำส้มกับน้ำมะนาว เปรียบเทียบกัน น้ำไหนจะละลายได้เร็วกว่ากัน
สรุปผลการทดลอง น้ำมะนาวละลายได้เร็วกว่าเพราะว่า น้ำมะนาวมีกรดมากกว่าน้ำส้มครับ
ระยะที่สาม รวบรวมสรุปโครงงาน
น้ำแข็งมีสถานะเป็นของแข็ง จะเกิดขึ้นได้ตรงศูนย์องศา เมื่ออุณหภูมิสูงขึ้น น้ำแข็งจะกลายเป็นของเหลวครับ
ทักษะทางภาษา เด็กเล่าประสบการณ์เดิมเกี่ยวกับน้ำแข็ง สนทนาพูดคุยแสดงความคิดเห็นได้ ตอบคำถามจากเรื่องราวต่างๆได้ ทักษะทางคณิตศาสตร์ นับจำนวนอุปกรณ์ บอกระยะเวลา ลำดับขั้นตอนการทำน้ำแข็ง ทักษะทางสังคม การทำงานร่วมกับผู้อื่น การแบ่งปัน การรู้จักรอคอย ทักษะทางวิทยาศาสตร์ การเปรียบเทียบอุณหภูมิต่ำและอุณหภูมิสูง การสัมผัส การละลายของน้ำแข็ง ภาคผนวกกิจกรรมสร้างสรรค์เกลือละลายน้ำแข็ง ขอบคุณค่ะ